ขณะนี้เราอยู่ที่สะพานโกลเด้นเกตใน SANFRANCISCO อันนี้อยู่กลางสะพานเลยนะ วันนี้เป็นวันที่ หก ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เราเดินขึ้นมาถึงกลางสะพานละ กลางสะพานโกลเด้นเกตซึ่งอากาศเย็นสบายมาก แทบจะหนาวแล้วนะ แต่ก็สำคัญที่เป็นเครื่องทดสอบก็คือว่าเราขาสั่น นะแล้วก็ขาหมดแรง ก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร คงจะเป็นเพราะว่ากลัวความสูง เราดูได้ว่ามันสูงขนาดไหนนะ มองจากในกล้องอาจจะไม่รู้แต่ว่าคนที่มายืนอยู่จะรู้สึกว่ามันสูงมาก นะ ถ้าเราขาสั่นจริงๆด้วย ไม่ได้แกล้งเลย แต่ว่า ขาหมดแรงต้องกระทืบ ต้องกระทืบเท้า อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราพิสูจน์ได้ว่าชีวิตของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยเขา ไม่กลัวแต่นี่กลัว มันเกิดความกลัวโดยที่เราไม่สามารถจะ ควบคุมได้ เป็นจิตใต้สำนึกของเราซึ่ง เกิดขึ้นโดยที่เรา ไม่รู้ว่าสะสมมากี่ชาติแล้ว นะ แล้วก็กลัวจริงๆด้วยนะ เนี่ยไม่กล้าเข้าไปเดินในทางใกล้ๆเลยอ่ะ จิตจะไม่สบาย ต้องต้องเดินเกาะไปทางนี้ห่างๆหน่อย แล้วก็ ถ้าเดินไปใกล้ๆก็ขาก็หมดแรงมัน มันจะคิดกลัวไปก่อนอย่าง ที่เราจะต้องต่อสู้กับตัวเอง อ่ะเหมือนกับเรากลัวผีอะไรเงี้ยนะ จริงๆไม่มีผีแต่ว่าเราก็กลัว จะบอกว่ามันไม่มีมันก็ จิตใต้สำนึกมันก็ไม่ยอมนี่ก็ต้องเคี้ยวหมากฝรั่งด้วยเพราะว่า อากาศเย็นมาก อากาศเย็นมากเลยนี่ เห็นคนเขาวิ่งเห็นคนเขาอะไรเงี้ยเราก็จะได้มาเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเรา พูดไปไกลๆเราอาจจะเคยตกจากที่สูงตายหรือว่าเคยได้รับอุบัติเหตุจากที่สูง แต่ว่า วันนี้เราก็มาฝึกนะ ทั้งนั้นที่รู้อยู่ว่ากลัวความสูงเราก็ต้อง ผ่านมันบ้าง เจอมันบ้างผัสสะมันบ้าง แล้วก็ล้างลงไปที่จิตเลยนะเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ล้างลงไปที่เกิดเลย นะให้ดูนะว่ามันสูงมากจริงๆ เราเดินมาจากฝั่งนู้น นะที่นี่ยาวประมาณหนึ่งไมล์ครึ่ง ไปกลับสามไมล์ก็สี่ห้ากิโล แล้วก็ขอบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งใน ชีวิตที่ อายุใกล้หกสิบแล้วได้มาเดินทางถึงสะพานโกลเด้นเกตสะพานที่ยาวสูง